เปาวุ้นจิ้นขี่ฮาร์เลย์เปิดมี
ปังวุ่นจิ้น
ด
ถ้าแต่งตัวอลังการอย่างนี้มันต้องขี่อลังการแบบนี้
ถวายบังคมฮ่องเต้
โอ้ยท่าหนาเลย
ที่นี่คืนเท่าไหร่เนาะ
แปดร้อยบาท
โอ้ยแปดร้อยบาทเองพี่เต้ตกลงมึงวิ่งมากี่โค้งกูก็จะพิมพ์รายชื่อมึงก็จะมาถามกูอีกว่ากี่โค้งกี่โค้ง จุดชมวิวผาบ่องนะครับเดี๋ยวพาไปดูวิวด้านหลังกันถึงเพื่อนเหรอ
ไม่ได้ทิ้งเขาขี่กันช้าพี่
นวดหน้าด้วยฝ่าเท้า เอ้ย
พอกหน้าด้วยส้นตีนเอ้ยพอกหน้าด้วยโคนครับ A B C D E F G
มึงใครเนี่ยมึงใครเป่าวุ้นจิ้นนี่หว่า โอ้เอาสักรูปก่อนแม่หันเข้าเนี่ยรีสอร์ทที่นี่คืนเท่าไหร่เนาะ
แปดร้อยบาท
โอ้ยแปดร้อยบาทเองพี่ไอไอเต้ก็นอนไฮโซเด็คืนสองพันบาทเด็
สองพันหกสองพันห้าเก้าสิบเนี่ยโหเราเรานอนได้ตั้งสามคืน
โอ้โหตายแล้วตาย โอ้เว้ยไอพวกนี้มันไฮโซเว้ย เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปลงเรือครับแล้วก็แต่งชุด ชุดจีนเหรอหอมฟุ้งเลยลองชิม
ยมสันดอกพี่เดี๋ยวก็กินอีก
อืมได้ว่ะ ใช่เลยหมาล่า
อร่อยจริงว่ะพี่หกสิบบาทเองพี่
ไม่ธรรมดาแล้วพี่เพชรพี่เพชรได้เมียใหม่แล้วอาการมันเป็นยังไงแล้ว
ป่วยพี่อาการ
เวลากินนะเก่งจังไปท้าเขา
แต้มให้มันไปนอนเถอะแต้ม
นางมารนางมาร
นางงาน
เต้ห้องเต้ขี่ฮาร์เลย์